ONE Championship สิทธิชัยได้รับข้อความล้นหลามจากแฟนมวยทั่วโลก สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง เปิดเผยเรื่องราวชวนซึ้งที่ได้รับข้อความให้กำลังใจอย่างล้นหลามจากพี่น้องแฟนมวยทั่วโลกหลังพลาดท่าพ่ายน็อกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกของชีวิต สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง นักชกมากประสบการณ์วัย สามสิบสอง ปีจากบุรีรัมย์ต้องพลาดท่าเสียสิ่งพ่ายน็อกครั้งแรกในชีวิตในกติกาคิกบ็อกซิ่งไปอย่างน่าเสียดายหลังถูกคู่ปรับตลอดกาล มารัตกริกอเรียน จอมบู๊หมัดหนักวัยเดียวกันจากอาร์เมเนียไล่ถลุงจะนอนไปกองในยกสุดท้ายส่งให้มารัตทำแต้มตีตื้นสถิติในการพบกัน หก ครั้งเป็น สองถึงสี่ ในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมื่อช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา สิทธิชัย เวอร์ซัส มารัต โดยสิทธิชัยยอมรับว่าการเผชิญหน้ากับมารัตในครั้งนี้ถือว่าแตกต่างจาก ห้า ไฟต์ก่อนหน้าที่เจอมาหลังต้องขยับมาสู้ในพิกัดแคทเวท หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดห้า ปอนด์ทำให้เจ้าตัวรู้ดีว่าจะต้องเสียเปรียบเรื่องแรงปะทะอย่างแน่นอน ซึ่งแม้จะเตรียมแผนการมาอย่างดีแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดต้องพ่ายน็อกในยกสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดาย ไฟต์นี้ผมรู้ตัวดีครับว่าสู้แรงปะทะไม่ไหวแน่ๆ เพราะไม่ได้สู้ในรุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ที่ตัวเองถนัดจึงวางแผนมาเดินออกข้างเลี่ยงการรับอาวุธตรงๆ ซึ่งยกแรกทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนครับจนกระทั่งยกสองเกิดจุดเปลี่ยนขึ้นในช่วงท้ายที่เขาฮุกเข้าท้องแล้วผมเกรงไม่ทันทำให้จุกในยกสุดท้ายผมจึงวางแผนที่จะฉักหนีหาจังหวะชกเก็บแต้มแล้วไปวัดใจกรรมการเอาแต่มารัดเขาเดินบี้ติดไวมากจนผมหนีไม่ทันและต้องเลือกที่จะแลกกับเขาซึ่งจังหวะปิดเกมก็อย่างที่ทุกคนเห็นหมัดฮุกเขาหนักมากแล้วโดนซี่โครงผมเต็มๆตอนล้มลงใจผมอยากสู้ตอน พะแต่ตอนนั้นร่างกายมันไม่ได้แล้วจริงๆครับ แม้จะต้องพลาดท่าแพ้น็อกในกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่สิทธิชัยที่ออกไปสร้างชื่อบนเวทีการแข่งขันระดับโลกมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีไม่ขอจมปลักอยู่กับความผิดหวังพร้อมถอดบทเรียนที่เกิดขึ้นเพื่อเดินต่อท่ามกลางกำลังใจอันล้นหลามที่ได้รับจากแฟนคลับทั่วโลก ผมยอมรับว่าเสียดายที่ต้องเสียสถิตไม่เคยถูกน็อกในกติกานี้ไปแต่ไม่เป็นไรครับชีวิตนักมวยก็แบบนี้อะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ให้มันเกิดไปผมก็ต้องนำมาเป็นบทเรียนและพัฒนาฝีมือสู้กันต่อไปผมขอยืนยันว่าจะยังสู้ต่อไปแน่นอนผมยังมีไฟและยังมีกำลังใจที่ดีเพราะหลังจบเกมมีแฟนๆทั้งไทยและต่างชาติส่งข้อความมาให้กำลังใจเยอะมากซึ่งผมรู้สึกขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ยังไม่ลืมและเป็นห่วงอยู่เสมอ โดยสิทธิชัยที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อช่วงดึกวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเปิดเผยว่าหลังจากนี้ตนจะขอพักเบรกจากการฝึกซ้อมชั่วคราวก่อนจะกลับมาลุยกันใหม่อีกครั้งซึ่งตนยืนยันพร้อมบู๊ไม่เกี่ยงกติกาทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ตอนนี้ผมขอใช้เวลาพักฟื้นฟูร่างกายและสภาพจิตใจกับครอบครัวก่อนครับแล้วก็จะแบ่งเวลาไปดูแลค่ายมวยของตัวเองด้วย ผมอยากจะลงไปสอนวิชามวยไทยให้กับน้องๆหลายคนด้วยตัวเองให้ได้มากที่สุดครับส่วนเป้าหมายในวันหลังจากนี้ผมขอมองไปทีละไฟครับจะค่อยๆทำฟอร์มขึ้นมาใหม่ก่อนและไฟต่อไปจะเป็นมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งผมพร้อมหมดครับแต่ถ้าเป็นไปได้จะกลับมาสู้ในรุ่นเฟเธอร์เวทหนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าห้าปอเพื่อลดความเสียเปรียบเรื่องแรงปะทะเหมือนไฟนี้ครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน ดอท คอม และ Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช